5 จังหวัดต้นแบบที่ดูดกลับก๊าซเรือนกระจกจากป่าไม้ได้มากกว่าที่ปล่อยออกมา หรือที่เรียกกันว่าจังหวัด NagativeEmission หรือพูดอีกนัยยะคือบรรลุ NetZero แล้วนั่นเอง อันดับ 1 เพชรบุรี ด้วยผืนป่าแก่งกระจานที่ครอบคลุมกว่า 64%ของพื้นที่จังหวัดป่าแห่งนี้ดูดซับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 16.4 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ถือเป็นปอดใหญ่ของประเทศอย่างแท้จริง อันดับ 2 กาญจนบุรี มีพื้นที่ป่ามากถึง 67%ครอบคลุมผืนป่าตะวันตกอันอุดมสมบูรณ์ สามารถดูดซับคาร์บอนได้ราว 5.86 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า อันดับ 3 น่าน อดีตเคยถูกบุกรุกหนักเพื่อปลูกข้าวโพด แต่วันนี้กลายเป็นเมืองแห่งการฟื้นฟูป่าและเกษตรคาร์บอนต่ำ มีพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้น 60%หรือประมาณ 4.2 ล้านไร่ ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกได้กว่า 4.96 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า อันดับ 4 แม่ฮ่องสอน จังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุดในประเทศไทยถึง 85%หรือราว 7.3 ล้านไร่ แม้จะเผชิญปัญหาเสื่อมโทรมจากไฟป่าและการบุกรุกถึง 40%แต่ก็ยังสามารถกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า 4.92 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า อันดับ 5 เชียงใหม่ มีพื้นที่ป่าประมาณ 60%ทั้งป่าธรรมชาติในอุทยาน เช่นดอยอินทนนท์ รวมถึงป่าชุมชน รวมแล้วสามารถดูดซับคาร์บอนได้กว่า 3.94 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า แต่รู้ไหมว่าถึงแม้เราจะรวมป่าทั้งประเทศเข้าด้วยกัน ก็ยังดูดซับได้แค่ประมาณ 91 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในขณะที่เป้าหมาย Net Zero ของไทยอยู่ที่ 120 ล้านตัน นั่นแปลว่าแค่ปลูกป่าอย่างเดียวอาจยังไม่พอ เรายังต้องมีการจัดการขยะ การเปลี่ยนไฟถนนเป็น LED การปลูกต้นไม้ในชุมชน สิ่งเล็กๆที่รวมกันเหล่านี้ คือพลังที่จะช่วยให้ประเทศบรรลุเป้าหมาย Net Zero ได้อย่างแท้จริงครับ และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ tgo.or.th เลยครับ